เอ้ย ไม่ไปนะ พ้นเลย วิ่งเลยรถ ขึ้นมา
เบิ่งมันนั่งไง นั่งก็บ่เบิ่งก็สูว่ามันนั่งยังอะ
แม่อย่าอัดคลิปหนูอะ
ฟ้าวไล่กะแล่นไปก่อนสากาดเอ้ย สิไปอยู่เราก็ได้เนาะ เบิ่งด้วย พาพระเจ้าขา เบิ่ง เบิ่งเอา บ่ทันใจ บ่ทันใจกัด บ่ทันใจกัด ขนาดรถวิ่งอยู่เด้เนี่ย บ่ทันใจกัด บ่ทันใจกัด
เอาไม้ตี
ไม้ไม่มีค่ะ จะทำยังไงวะ ไม้ไม่มีเนี่ย มาตีคนหน่อยเด้ ขากลับ ทีนี้เมื่อไหร่จะถึงบ้านล่ะทีเนี้ย ยายโยกเอ้ย ขับไวๆ หน่อย กูจะกลับบ้าน <laughs> ยายโยก ไวๆ หน่อย กัดจะกลับบ้านแล้ว